แถมแถมแถม เอ่อ มื้อนี้วันที่เท่าใด สิบเอ็ด มกรา เอ่อ
แม่น
งวดวันที่สิบหก มกรา วิทยาทานแนวทางซื่อๆเด้อ เอาไหนก่อน
แล้วแต่ความเชื่อนะครับ ความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผม
เอาสองตัวหรือสามตัวก่อน เอาสองตัวก่อนเนาะ หนึ่ง อันนี้สองตัวนะ ห้า
ห้าเอารางวัลเลขท้ายสามตัวเลขที่ออก เอา
ห้า
เครื่องเก่าวะ
แปด
แปด
แปดเอา
ห้า
<laughs> มันมีเลขเท่านั้นบ่
เอ่อ เลขสองตัว หนึ่งห้า เลขสามตัว ห้าแปดห้า ไปลุ้นกันเอาเด้อ สิบหก มกรา
เอาผู้ใดถึงเลขกับเยอะหรือมาแบ่งช่องแบ่งอย่างกระดำเด้อน่ะ
ถ้าบ่ถือกะ
เรียกไป
<laughs> ถ้าบ่ถือกะต้องไปตัวมัน
ตัวไปตัวมัน
ถือว่า
ผู้ใดซื้อผู้นั้นใจ
ถือว่ามันบ่เคยเกิดขึ้น
เออ
โอเค เอาดีละครับ